ให้กำลังใจอาเล็กธีรเดช แฟนคลับส่งกำลังใจอาเล็กธีรเดช เกิดอุบัติเหตุไหล่หลุด ทำเอาแฟนคลับตกอกตกใจ เมื่อจู่ๆเห็นสภาพพระเอกดัง อย่างหนุ่มอาเล็กธีรเดช แฟนหนุ่มของสาวโบเมลดา มีผ้าคล้องแขนไว้อยู่ โดยล่าสุดหนุ่มอาเล็กธีรเดชก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพของตัวเอง พร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า เรียบร้อย โรงเรียนไหล่หลุด ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับหลายๆท่านอดเป็นห่วงไม่ได้ว่า หนุ่มอาเล็กธีรเดชเกิดอุบัติเหตุอะไรมา เพราะเมื่อวานเจ้าตัวก็ยังคงไปออกงานอีเวนต์ตามปกติ เอาเป็นว่ายังไงทางทีมงานก็ขอให้หนุ่มอาเล็กธีรเดชหายไวๆ และจะได้มาอัปเดตอาการอีกทีว่าเกิดอะไรขึ้น